จริงๆอ่ะเอาของมาเก็บแล้ว แต่ว่า ลืมถ่ายรีวิว นี่แล้วให้ดูวิว ตอนนี้เราอยู่ที่พักแคมป์กิ่วม่วงนะคะ นี่สวยมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่คือที่นอนที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็แบบของก็คือ ตอนนี้ก็คือกระจัดกระจายนิดนึงนะ แล้วก็เตียงค่ะ ตื่นมาแล้วก็จะเจอวิวตรงนี้เลย เป็นวิวแบบ พระอาทิตย์ ดูวิวดูตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะแบบ เปิดเพื่อที่จะเข้าไปนั่งตรงนี้ได้ นี่ก็จะมีที่ให้นั่งแบบนี้เลย แต่เขาก็จะมีที่ไว้ให้ปูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราแบบยังไม่ใช่ feel ที่จะต้องมานั่งเล่นตอนนี้ เราก็จะมานั่งเล่นสักประมาณ เช้าเช้านิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่างตอนเช้านะคะ คือจริงๆอ่ะมันมี2อ่างอ่ะจะมีห้อง คือห้อง2ห้องเนี้ยมันติดกันนะ เราก็จะจองห้องที่มันมี2อ่างนะคะ เรากะว่ากลางคืนอ่ะก็คือจะไปนั่งห้องนู้น เดี๋ยวห้องนู้นจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนิดนึง แต่อันนี้ให้ดูห้องนี้ก่อนละกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเราสมมติเราตื่นมาใช่ไหมคะ เราก็จะมาลงอ่างนี้เลย แล้วก็จะได้ดูวิวหมอกนะคะ ในตอนเช้า ซึ่งเดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซฟานะ โซฟาที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ มีไว้เอาไว้แบบแต่งหน้านู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีแก้วไวน์ให้เราด้วย มี ผ้าเสื้อผ้าไว้ให้เปลี่ยนแบบนี้ แล้วก็มีนี่ ท่าแด แล้วก็ห้องน้ำนะคะอ่ะห้องน้ำเดี๋ยวเปิดให้ดู แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องที่เราแบบว่าทะลุออกมาได้เลยทุกคนวิวสวยมาก วิวสวยเกิน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบโซฟานะคะ นี่โซฟาให้นั่ง เอาจริงๆนะมากับแบบ4คนยังได้เลยห้องเนี้ยนะ แล้วก็จะมีพัดลมให้ด้วยนี่พัดลมเป็นไง พัดลม แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตทำกาแฟช็อตนี่ดูเซตทำกาแฟช็อต มีให้ครบเลยแต่ว่าทำไม่เป็นนะ แล้วก็กินไม่เป็นด้วย แต่ว่าเดี๋ยว ลองทำดูแล้วกันพรุ่งนี้ ส่วนอันนี้เรามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมี afternoon set afternoon tea มาให้เรานะคะ นี่ดู อันนี้คือกินไปแล้วเพราะว่ามาถึงเราไม่ได้ทำอะไรก็แบบหิว นี่ก็จะเป็นวิวข้างนอกทุกคนดูสวยมาก สวยสุดๆสุดๆสุดๆคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเห็นกว้างอะกว้างขวางแล้วก็แบบว่ามีภูเขาเห็นแต่ ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น feel แบบธรรมชาติชอบแบบที่ตื่นมาแล้วเจออย่างนี้แล้วก็อากาศเย็นมากอันนี้ก็จะเป็น อ่างอีกหนึ่งอ่างที่เราเอาไว้ เล่นน้ำคืนนี้ เอาไว้แบบทำคอนเทนต์คืนนี้เนาะนี่ตรงอ่างนิดนึงเขาก็จะมีการตีฟองให้เราด้วยนะคะ เราสามารถตีได้2ครั้ง ก็มันมี2อ่างใช่ไหม ให้เราเลือกว่าเราจะตีเวลาไหนก็ได้ ก็คือเดี๋ยวแจ้งพนักงานได้เลย เราก็จะแบบว่าเปิดน้ำไว้รอ แล้วก็บอกโทรบอกว่าพี่คะมาเปิดมาตีฟองให้หน่อย เขาก็จะมาตีฟองให้เราเลย ส่วนอันเนี้ยจะบอกกับเขาไปว่า ตีฟอง อันเนี้ยคืนนี้ <laughs> คืนนี้ แล้วก็ตรงนู้นตอนเช้า นอกจากเขาตีฟองคือเขามีกุหลาบโรยให้เราด้วยนะ คือแบบว่าสวยมาก แล้วคือแบบของจริงคือสวยสวยมากๆนะคะ อยากจะให้เห็นแบบ สวย แล้วก็นี่เห็นไหม ห้องมันจะเป็นแบบ นี่ติดกันแบบนี้เลย นี่ แล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะมีหมูจุ่มให้เราด้วย ตอนเย็น สวยไหม เดี๋ยวเขาจะมีหมูจุ่มมาให้เราตอนเย็น ซึ่งอันเนี้ยเซตเนี้ยก็คือรวมกับพวกรวมหมดแล้วกับค่าห้องเรียบร้อย ก็คือรอกินอย่างเดียวเลย คือบรรยากาศแบบไม่ต้องไปไหนแล้วอะก็คืออยู่นี่แหละ <laughs> แล้วก็นั่งแต่งรูป